คิดอย่างแชมป์ทำอย่างแชมป์เลือกใช้ FORTUNER CHAMP วันนี้ผมอยู่กับเครื่อง 2005 ดีเซลสวยๆ ปี 56 นะสวยเดิมขนาดไหน เดี๋ยวพาชมครับ สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี วันนี้ก็อยู่กับรถครอบครัวพิมพ์นิยมอีกเหมือนเดิมนะครับถือว่า กระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยนะครับ รถครอบครัวกลับมามีบทบาทในตลาดรถมือสองอีกครั้งหนึ่งนะอย่างตัว FORTUNER CHAMP เองเนี่ย ก็ถือว่าขายดีนะครับนะกระแสตอบรับจากลูกค้า นะครับจาก FC ของเรานะครับก็มีการสั่งซื้อสั่งจองมาไม่ขาดสายนะครับวันนี้เอาตัวที่หลายคนน่าจะตามหาอยู่นะครับหลายคนน่าจะตามหาอยู่สำหรับ FORTUNER CHAMP 2.5G Auto นะครับ หลังจากที่ 2.5G เกียร์ธรรมดาผมส่งไปที่ ลำปางนะครับส่งไปที่แม่ฮ่องสอนนะครับที่แม่เสลียงแล้ว คันนี้ก็เลยเอาเกียร์ออโต้มาสำหรับ 2.5G เกียร์ออโต้นะครับหรือบล็อกเครื่อง 2,494 cc นะครับ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้านะครับตัวนี้ บล็อกนี้เลย เกียร์ธรรมดาขายไปได้599 ใช่ไหมเกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้ขอราคาที่พิเศษกว่านิดนึงนะครับ 659,000 บาทนะสำหรับราคาค่าตัวของ FORTUNER CHAMP 2.5G เกียร์ออโต้นะ 659,000 บาทนะมา confirm ในเรื่องของสภาพความเดิมของ body ตัวรถก่อน ก็เป็นที่แน่นอนนะครับสำหรับรถที่ ทีมจัดซื้อของมงคลคาร์เซ็นเตอร์คัดมาขายก็อย่างที่เห็นนะครับ นะโดยเฉพาะเป็นไปได้เนี่ยรถส่วนใหญ่เองเนี่ย80% 90%เนี่ยเน้นรถที่ โครงสร้างเดิมหมด แต่ก็ส่วนมาก เน้นรถที่ไม่เคยเก็บงานชิ้นส่วนหลักนะครับ นะฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาอะไรพวกนี้นะครับแต่เน้นรถที่ไม่ขยับเลยนะครับ น็อตไม่ขยับ mark ไม่ขยับ นะทำให้การขาย ออนไลน์นะครับหรือการขายโดยที่ลูกค้าไม่ต้องเห็นรถตัวจริงเนี่ยก็สามารถซื้อรถได้นะครับการันตีสภาพจากรีวิวนะครับการันตีจากทางร้านนะครับตอนนี้นะครับ มี คุยกันให้ชัดเจนนะครับรายละเอียดตำหนิชัดเจนตรงไหนแบบไหนยังไงความเดิมของตัวรถนะครับมีการ รับประกันในเรื่องของเอกสารให้ด้วยในตัวนี้คือที่ลูกค้าทางไกลสามารถจัดซื้อได้โดยที่ไม่ต้องเดินทางมาเพราะว่าเดินทางก็คงไม่สะดวกในช่วงโควิดนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะขออนุญาตให้ดูเพจนิดนึง เราจะไม่ค่อยเจอนะครับอย่างที่ผมบอกเคยนำเรียนไปสำหรับตัว Fortuner เนี่ยบล็อกเครื่อง 2005 เนี่ยเราจะไม่ค่อยเจอ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นเครื่อง 3,000 2,500 เนี่ยผมถือว่าเขาผลิตออกมาเป็นทางเลือก ให้กับสายประหยัดน้ำมัน นะครับให้กับสายประหยัดน้ำมันเพราะว่าต้องบอกว่าถ้าเป็นบล็อกเครื่อง 3,000 เองเนี่ย ผมเนี่ยใช้อยู่แล้วนะครับเครื่อง 3,000 เนี่ยผมเป็นคนที่ใช้บล็อกเครื่อง 3,000 171 แรงม้านะครับ อัตราน้ำมันเฉลี่ยอยู่ประมาณ 11 12 หรือ 10 กิโลเมตรต่อลิตรนะบล็อกเครื่อง 3,000 นี่คือผมนี่ผู้ใช้จริง <laughs> ใช้มาหลายปีแล้วด้วย แต่บล็อกเครื่อง 2,500 เนี่ยอยู่ประมาณ 10 กลางๆ นี่ได้ นะและตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อน 2 ล้อด้วยนะครับเพลาเดียวนะครับน้ำหนักไม่เยอะ นะคล่องตัวในเรื่องของการใช้งานแบบประหยัดน้ำมันนะตัวนี้ 2,500 D4D Common Rail VN Turbo ตัวนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของประหยัดน้ำมัน ทนทานดูแลง่ายไม่จุกจิก อันนี้คือ จุดขายหลักนะครับที่ Toyota ได้รับความนิยม แต่ถ้าพูดถึงออปชันอะไรต่างๆเนี่ยสู้ไม่ได้ต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะ สู้ไม่ได้นะครับ จะสู้แบรนด์อื่นแบรนด์ไหนก็สู้ไม่ได้นะครับ แต่ที่โตโยต้าสู้ได้ก็คือนี่แหละนะครับ ความชัดเจนในเรื่องของ ความดูแลนะครับ ดูแลง่ายไม่จุกจิก maintenance ซ่อมบำรุงอะไร ง่ายอะไรเยอะแยะไปหมด อันนี้คือที่ คนไทยน่าจะชอบนะครับ คนไทยไม่ชอบอะไรที่เป็นจุกจิก โตโยต้าก็เลยขายดี เพราะว่าจะไปเทียบเม็ดเทียบออปชันเทียบ ฟังก์ชันการขายหรือว่าฟังก์ชันการขับขี่เนี่ย หลายคนเคยคอมเมนต์บอกว่า Fortuner โดยเฉพาะตัวนี้เลยนะ โดยเฉพาะตัวนี้เครื่อง 2,500 เหมือนกับรถกระบะครอบกระดอง นะครับ เหมือนกระบะ4ประตูครอบกระดอง ซึ่งพื้นฐานมันก็รถกระบะดีๆนี่แหละนะครับ แต่ไม่คิดไม่คาดฝันว่า Fortuner ตัวนี้ ฟังก์ชันการใช้งานเหมือนรถวีโก้แชมป์4ประตูเหมือนที่เขาคอมเมนต์มาจริงๆ <laughs> เหมือนแบบนั้นเลยนะครับ ระบบการขับขี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายใน แล้วก็ยาง นี่น่าจะเป็นยางเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนะผมดูลักษณะอ๋อใช่ยางปี 19 นะครับ Bridgestone ปี 19 นะครับยางสัก 80-90% นะเป็นแม็กเดิมติดรถ สภาพยังสวยใช้งานได้ยาวๆนะครับแม็กติดรถขอบ 17 นิ้วนะแม็กลายแชมป์ 659,000 บาทนะสำหรับราคาค่าตัวของ Fortuner Champ ที่ยังไม่ได้มีการไปตกแต่งอะไรนะครับเครื่อง 2,500 ดีเซล VN Turbo เกียร์ออโต้นะครับตัวนี้ยังเป็นเกียร์อัตโนมัติ5 สปีดอยู่นะครับยังเป็น5 สปีดอยู่ เพราะว่าถ้า6 สปีดจะต้องเป็นบล็อกตัวใหม่แล้วนะครับเป็นตัวใหม่แล้วก็คือตัวที่ โฉมใหม่ปี10ปี10 15 ปลายปีจนถึงตัวปัจจุบันที่เป็นบล็อกเกียร์6 สปีดนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้5 สปีดอยู่ ภายในมีการเก็บงานนะครับหุ้มเบาะมานะครับเก็บเบาะมาเรียบร้อยนะครับพวงมาลัยเก็บงานมาเรียบร้อย นะครับสตาร์ทนี่ก็เป็นเหมือนกับกุญแจเหมือนกับวีโก้แชมป์นะครับเครื่องทรงเครื่องเสียงระบบแอร์นี่คือ วีโก้แชมป์ดีๆนี่เอง นี่ <laughs> ฟังก์ชันที่ให้มาก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับแต่ใช้ดีใช้ทนนี่ต้อง ยกให้เขานะครับต้องยกให้เขาเลย สตาร์ทนิ่มๆนะครับ เครื่อง 2,500 ดีเซลดีหน่อยให้เบาะไฟฟ้ามานะยังให้เบาะไฟฟ้ามานะครับถ้าไปเจอเกียร์ธรรมดาตัวแรกปี 12 นะก็แมนมือนะครับยังดีหน่อยแล้วตัวนี้มีเบาะไฟฟ้าอยู่เลขไมล์อยู่ 254,000 254,113 กิโลเมตรนะครับรถปี 13 นะ 13 11 7 ปีใช่ไหม 7-8 ปีก็ประมาณนี้นะครับ 7-8 ปีก็ประมาณนี้ นะครับ พอรถมาเท่าไหร่แล้วก็ขายเท่านั้นแหละนะครับไม่มีการกลับการกอหรือว่าให้ลูกค้าต้องสงสัยนะครับรถทุกคันเรามีการเช็คประวัติมาเรียบร้อยลูกค้าซื้อไปก็สบายใจนะครับ 659,000 บาท ได้เกียร์ออโต้เครื่อง 2,500 ดีเซลสวยๆนะครับ ภายในเก็บงานมาเรียบร้อยมีพรม ปูเข้ารูปมาให้ด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้เข้าแบบว่าเข้ารูปแบบเป๊ะๆเหมือนกับตัวพรมกระดุมนะครับแต่ตอนนี้ก็ match กับสีรถพอดีนะครับ match กับภายในสีเบจสีครีมพอดีเลย ฟังเสียงเครื่องยนต์นิ่มๆนะครับผมลืมบอกไปว่าลูกค้าบอกว่าเวลารีวิว ให้เปิดฝากระโปรงแล้วก็ถ่ายตอนสตาร์ทเครื่องด้วยนะครับว่าเครื่องยนต์ สมบูรณ์หรือเปล่าดังนิ่มหรือเปล่ามีลูกลอกดังมีสายพานดังหรือเครื่องหลวมเครื่องควันหรือเปล่านะครับ นะ เนี่ย นะครับเดี๋ยวเสียบไว้นะครับผมไปเร่งเครื่องแป๊บหนึ่ง นี่คืออันนี้ลูกค้าคอมเมนต์มาผมถ่ายเพิ่มเติมให้นะครับแต่ก็โดยส่วนใหญ่เราก็เช็คมาพร้อมแล้วล่ะนะครับ นิ่มๆนะครับเร่งเครื่องไม่มีสั่นไม่มีคอน นะครับ พร้อมใช้งานพร้อมใช้งาน ก็เพิ่งส่งไปเช็คศูนย์มา <laughs> นะครับน้ำมัน power นะครับน้ำยาหล่อเย็นน้ำมันเบรกนะครับดูสีผ่านเลนส์กล้องเลยก็ได้ ก็มีการเห็นว่าเขาไปเก็บงานมาให้แล้วนะครับเมื่อก่อนถ้าผมจำไม่ผิดอาจจะเป็นรอยขีดนี่นี่รอยเดิมยังอยู่นะครับ ก็จะมีรอยขีดรอยเดิมตัวนี้นะครับเขาไปเก็บงานขัดสีมาให้แล้ว ตัวนี้ ก็พร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งานทันทีสำหรับคนที่ต้องการหาอยู่ผมว่าราคาก็ จับต้องได้นะครับราคาไม่แรงมากนะครับถ้าผ่อนก็ประมาณสมมติว่าถ้าจัดเต็มก็ประมาณงวดละประมาณหมื่นประมาณนี้นะครับเป็นรถครอบครัวที่น่าจะตอบโจทย์ใครหลายคนที่มองหาที่ราคาไม่สูงมากแล้วก็ได้รถที่ยังปีไม่ลึกมาก สภาพ confirm ให้ว่าเดิม สวยดูดีแน่นอน นะครับ 2.5G VN Turbo หน้าหลังสวยเดิมไม่มีอะไรนะครับ ด้านหลังก็เหมือนเดิมนะครับ Fortuner ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับรุ่นไหนๆมาแล้วก็ ไม่แปลกหูแปลกตานะครับห้อยข้าง เหมือนเดิม นะครับ แต่รุ่นใหม่เพิ่มเติมมันก็คือเขาน้ำหนักเบาลงนะผมไปลองไปแล้วนะครับตัวหน้าใหม่ตัวหน้า Legender เบาน้ำหนักเบาเบากว่าเดิม นะครับยกไม่ปวดเอวอะ control ได้ง่ายเพราะว่าตัวล็อกมันอยู่ด้านหลังแต่ตัวนี้มันตัวล็อกมันอยู่ตรงกลางนะครับตรงกลาง อันนี้คือมาแบบเดิมๆนะคุณผู้ชมสำหรับคนที่ต้องการรถครอบครัวเดิมๆนะเอาไปแต่งเอาเองนะครับอาจจะไปแต่ง ชุดสเกิร์ตชุดกาบข้างหรือไปแต่งใส่มงใส่แม็กอะไรก็ค่อยว่ากันเพราะว่าของแต่ง Fortuner มีเยอะแต่นี่คือ standard นะครับผมมา confirm ให้ได้รับชมรับฟังอีก 1 คันสำหรับ FORTUNER CHAMP 2.5G เกียร์ออโต้ปี 2013 หรือว่าปี 2556 กับราคา 659,000 บาทนะครับแค่ 2,500 ใครหาอยู่ผมบอกเลยว่าช้าไม่ทันเหมือนเดิมนะครับส่วนใหญ่ในตลาดก็เราเจอเครื่อง 3,000 กันซะส่วนใหญ่นะครับเมื่อวานรีวิว 2,500V ออโต้ปี 15 ไปก็น่าจะจบแล้วนะครับน่าจะจบแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์โดยเฉพาะรถ Fortuner เองเนี่ยเรามีไม่ขาดมือไม่ขาดสายนะครับก็ยังฝากติดตามส.ศักดาและก็มงคลคาร์เซ็นเตอร์ในทุกช่องทางที่เราลงขายรถนะครับนะ FC Fortuner ก็ ฝาก Subscribe กดไลค์และกดแชร์เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ส.ศักดากับแชมป์ 659,000 บาทลาไปก่อนสวัสดีครับ